สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวชุดถาดเพาะต้นกล้านะครับ แล้วก็ถาดเพาะชำนะครับ เดี๋ยวเราไปแกะดูกันเลยดีกว่านะครับสำหรับหีบห่อนะครับ ก็ห่อมาได้ในโอเคเลยนะครับห่อมาดีมากเลย นะครับสำหรับราคานะครับ ผมได้มาในราคาที่ 40 กว่าบาทนะครับ รวมทั้งหัวฉีดด้วยนะครับ ฉีดพ่นเดี๋ยวเราไปแกะกันเลยนะครับ การแพ็คสินค้านะครับ ก็ถือว่าในระดับที่ดีนะครับ ส่วน ช่องทางนะครับในการจัดซื้อเนี่ยเราซื้อมาทางแอปออนไลน์นะครับ ร้านก็เป็นร้านทั่วๆไปได้เลยนะครับ พิมพ์ได้เลยนะครับ ถาดเพาะต้นกล้านะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ไม่ใช่ เราเนี่ยไม่ใช่ตัวแทนขายนะครับ พอดีเราได้ซื้อมานะครับ ก็จะมาทำการรีวิวให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นกันนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไรบ้าง เมื่อเราแกะออกมาแล้วนะครับ เราก็จะพบกับถาดนะครับ มันก็จะมีรอยบุบบ้างนิดหน่อยนะครับ มันเป็นเรื่องปกตินะครับ เราก็เอานิ้วนะครับ ค่อยๆประคองไปมันก็กลับสู่สภาพเดิมนะครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับ ก็จะเป็นถาดเพาะเหมือนกันนะครับ คือต้องบอกก่อนนะครับ ผมสั่งมา2อันนะครับ อันหนึ่งเนี่ยก็จะประมาณ60 หลุมนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งก็ น่าจะ60 หลุมเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้นะครับก็จะเป็นแบบบางนะครับ บาง 0.5 ประมาณ 0.5 มิลนะครับ ส่วนอันนี้นะครับเป็นแบบหนาแล้วก็แบบลึกนะครับ หลุมจะลึกกว่าเนาะ สำหรับนะครับใครที่สนใจก็สั่งซื้อได้นะครับ ในแอปออนไลน์ทั่วไป ส่วน อีกอันนึงนะครับ ที่เราเนี่ยได้สั่งมาติดมานะครับ เพราะว่ามันมีโปรโมชั่นสั่ง3ชิ้นเนี่ยส่งฟรี มันก็จะเป็นตัวชุดหัวฉีดนะครับ หัวฉีดในการ รดน้ำต้นไม้นะครับ เป็นตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปใช้งานกันเลยดีกว่านะครับ วิธีใช้งานนะครับ ผมว่ามัน ไม่น่าจะยากนะครับ เพราะว่า ดูจากลักษณะแล้วน่าจะใส่ ขวดพลาสติกธรรมดา แล้วก็ทำการปั๊มออกมาได้เลย เดี๋ยวลองไปใช้ดูนะครับ เมื่อเรานะครับประกอบเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการปั๊มนะครับ เหมือนกระบอกฉีดน้ำทั่วไปเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ฉีดได้เลยนะครับ ตรงนี้คือหัวกดฉีดนะครับ เป็นละอองที่กระจาย ดีพอสมควรนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจตัวหลุมเพาะนะครับ ก็ควรที่จะนะครับ สั่งซื้อได้เลยนะครับ ในแอป Shopee ออนไลน์นะครับ แอปออนไลน์ทั่วไปเลยนะครับ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ